อ่ะพอเปิดมาปั๊บตรงนี้จะมีจุดนะครับขอโทษทีตรงนี้จะมี mark ตรงนี้จะมีจุด ตรงนี้จุด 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 นี่คือสเปคของมัน mark ของมันนะครับ ตรงนี้เราก็ ตรงนี้เป็นรอบ รอบขันเท่าไหร่ครับรอบ
ยี่สิบเจ็ด
นะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ตัวอะไรอ่ะ
ที่ทำอยู่ สปริง เออทำเองไม่ได้ทำเอง ดูว่าคนลาวกินน้ำอ่ะ คนลาวเขากินน้ำเขาเอามือวักน้ำเนี่ยกินเข้าไปเสร็จแล้วอยู่ๆเขาก็ไอเป็นเลือด ไอเป็นเลือดเขาก็มาเอ็กซเรย์ที่อุบลเนี่ยคนลาวแล้วข้ามฟากไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ปั๊บเขาเห็นว่ามี สัตว์ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในและเคลื่อนที่ได้เดินหน้าอยู่ตลอด เขาก็พอเอ็กซเรย์ปั๊บเขาเจาะดูก็เอาจะคีบดึงออกมา ปลิงยาวขนาดนี้นะ ตอนนั้นมันพอมันยืดมาปั๊บใส่ถาดกับสเตนเลสมันยาวสองนิ้ว หัวโตเหมือนหัวค้อนหางแล้วเลือดเต็มตัว มันเข้าไปโดยที่เราเอามือวักน้ำกินเนี่ยไม่เห็นเลยว่ามันตัวขนาดไหนมันเข้าไปเป็นไข่ของปลิง ตอนนั้นมันอยู่ข้างในมันกินเลือดจนมันโตขนาดนั้นไอเด็กผู้หญิงคนนี้จะตายอยู่แล้วเพราะมันที่อุดหลอดลมแล้ว เห็นปะ ตอนนั้นปลิงก็ขยายเติบโตพอโตปั๊บเดี๋ยวก็ออกไข่ออกไข่ปั๊บก็ขยายก็เต็มมันกินเลือดเราทั้งหมด ตอนนั้นอยากให้กินสมองมันจะไอ้เลือดเข้าหัว ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรอ้าวตอนนั้นเสร็จเรียบร้อยเธอจะเปิดมาอย่างเงี้ย ถอดเลยนะครับถอดสายพานออกหมดใช่ไหมตอนนั้นพอถอดสายพาน ถอดมาครอบเติมตรงนี้แล้ว แต่นี้จะบอกเลยนะครับในคู่มือเนี่ยผมเอามาจากคู่มือเลยนะคู่มือบอกเนี่ยต้องเห็นม้าอันนี้ปิดไฟหน้าดิ ตัววน โอ้แต่เนี่ยเลย
ได้
มองแทบไม่เห็นเลย
ติดเกมเหมือนกันติดเกม
ไปปิดไปปิดพระอาทิตย์
ติดเฟรม
เนี่ยมันมี mark มองเห็นไหม
ติดเฟรม
ข้างหลังนี้ค่ะ ไม่ต้องไปดูที่เครื่องกินไป อ่ะเพราะนั้นเราเปิดมันจะเป็น mark แบบนี้ เพราะนั้นพอถอดมาปุ๊บแล้วเนี่ยให้ไอ้ชุดนี้เธอเคยถอดลูกเบี้ยวออกไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ออกแล้วเพราะนั้นเราต้องถอดน็อตตัวนี้ถูกไหมถอดน็อตตัวนี้ต้องใช้ตัวอะไรล็อกมัน เราจะไปถอดแล้วมันจะหมุนตาม
ข้างนอก
เพราะนั้นประแจเบอร์ใหญ่ตัวนี้นะครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ประแจตัวนี้มันเขียนว่าหนึ่งเศษ
ส่วนสี่
อ่าหนึ่งมันหนึ่งสองขีดมันเขียนหนึ่งสองขีดมันคืออะไร คืออะไรไอ้นี่เก่งที่สุดในนี้อ่ะ หนึ่งอะไรหนึ่งสองพันหนู มันต่างกันตรงไหน มันต่างตรงไหนอ่ะ อันนี้สิบเก้า อันนี้หนึ่ง สิบเก้าเล็บก็หนึ่งอยู่ป่ะเนี่ยวัดปากดูดิ ใช่ป่ะ หนึ่งมีสองขีดก็คือหนึ่งนิ้วนะครับตรงนี้ประแจนิ้วนี่ประแจมิล เอาไปเวอร์เนียวัดปากตรงนี้ก็ได้สิบเก้ามิล เอาเวอร์เนียมาวัดตรงนี้ก็ได้หนึ่งนิ้ว เท่ากับ สองจุดห้าสี่ มิล เอาตัวนี้ล็อกตัวนี้ นะแล้วล็อกพยายามจะแสดงความโง่ของเรา พอจับล็อกปั๊บคุณยืนทางขาเล็ก ทำไมมันก็ล็อกไว้กับเครื่องนี้เลยไม่ได้
ใครวะ
มันมีฝาตู้ก็ล็อกได้เลยไอ้นี่เราขันออกไปดิถูกไหมไม่ต้องมายืนเยอะกันเฮ้ยมึงเบาๆดิ
ใครวะใครวะ
ทำอะไรนะคิดก่อนมันจะบนลอกกันเยอะเยอะ
ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอม
นะถ้าหมุนออกตรงนี้เราก็ตรงนี้ล็อกกับขอบของ เสื้อสูบฝาสูบเอาลูกเบี้ยวไอดีเสียบล็อก อย่าไปหมุนโดยการที่ไปขัดกับที่ไอ้พานไอ้เอาไอ้อะไรเขาเหวี่ยงไม่ได้ หรือว่าหมุนแล้ว เออล็อกตัวนี้แล้วหมุนตัวนี้ไอ้นี่ขาดเลยนะครับ เพราะตรงนี้ torque มันสูง ถ้ายิ่งเครื่องยนต์ที่มันยังไม่ได้ถอดสายพาน mark ไม่ตรงจับประแจตัวนี้แล้วหมุนตัวนี้ขาดเลยนะครับอะไรขาดครับน็อตตัวนี้ต้องขาด ทำไมมันถึงไม่ขาดเธอต้องออกแรงเท่าไหร่ให้ลูกเบี้ยวตัวนี้ลูกเบี้ยวบางตัวมันคว่ำลงเห็นป่ะคว่ำลงแสดงมันกดลิ้น กดลิ้นแรงมันสูงอยู่แล้วไอ้ตรงตัวไหนหงายขึ้นก็ไม่ได้กดลิ้นเพราะฉะนั้นไอ้น็อตตัวนี้ต้องรับแรงที่ต้องไปกดลิ้น นะน็อตที่ขาด นะ